คุยกับลูกบ้าง
อันนี้2 โลครึ่ง ทุเรียนลูกนี้2 โลครึ่ง อันนี้
เวลาฝนตกอย่าไปเปิดพัดลมแรงๆนะลูกหนาว
แข็งโป๊กเลยอ่ะ เคาะดู มันก็หลวมอยู่นะ แต่ตรงนี้คือแข็ง ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวเอาลูกลงก่อน มาดูก่อนว่าจะกินได้ไหมตรงนี้ ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีกลิ่นใดๆ ตรงนี้ก็แข็งอยู่นะ เพราะว่าเลือกจากตรงนี้ไม่ให้อ่อนใช่ไหม มันก็แข็งๆอยู่ ไม่โดนโดนโดน เห็นไหม อุ้ยขาว ใช่ทุเรียนอ่อนหรือเปล่า เธอเอ้ย ลูกแรกของฉัน อันนี้ซื้อให้ลูกสาว เพราะว่าลูกสาวบอกว่าอยากกินมาก นางไม่เคยเกิดมานางไม่เคยเจอทุเรียน ไม่เคยเห็นทุเรียน เห็นเขารีวิวในโทรศัพท์ในไอ้วิดีโอ เป็นไงล่ะคะ ดิฉันก็ผ่าในแบบของดิฉัน เดี๋ยวลองดูสิ กรอบ อร่อย มันกับบ่แข็งเลยอ่ะ แต่ว่ามันขาวๆ แล้วดูเม็ด หวานมันได้ที่อยู่ โอเค พอได้ มันแบบว่า กรอบนอกนุ่มใน แป๊บนึงไปดูลูกก่อน